เดี๋ยว นี่ หม้อข้าวอันนี้ เสร็จแล้ว
เอาที่กดน้ำด้วย ข้างหลัง มีค่ะข้างหลังค่ะ
สวัสดีครับผมธนาค้าร่มรวยนะครับวันนี้เราจะไปร่วมแบ่งปันบริจาคข้าวสารนะครับจำนวน100ถุงนะครับผมถุงละ5โลนะครับที่วัดลาดปลาเค้านะครับผมตามผมมาเลยนะครับ อันนี้แจก100ถุงนะฮะก็ขอบคุณมากเลยนะฮะมีอะไรเราก็จะ ได้สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับบ้านผมก็อยู่แถวนี้ด้วย ก็อยู่ตรง 46 48นะตลาดบัวนี่เองนะ ก็ช่วยกัน เอาละฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้อง มอบของให้
พี่เขากับหน้ามาเรียง
ครับเดี๋ยว หม้อข้าวอันนี้ เสร็จแล้ว
เอาที่กดน้ำด้วย ข้างหลัง มีค่ะข้างหลังค่ะ ที่กดน้ำ เนี่ยยกหมดเลยยกทั้งลังเลยอันนี้ยกทั้งลัง
มอบเลยแม่
อันนี้ยกทั้งลัง
ตอนนี้เขา
พ่ออย่าบังพ่ออย่าบัง
ก่อนนะ
พ่ออย่าบังกล้อง
อ๋อโทษทีโทษที
แม่
มีครับ
ได้ไหม
เอาข้าวลงนี่เอาข้าวลง เอาน้ำตาลลง
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังวะทิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
อ๋ออยู่นู่น
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ไว้ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวใส่กันเองเอาวางไว้นี่เลยโอเควางไว้นี่ก็ได้เอาข้าวมาวางที่เดิมเป็นแม่กระแส ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
และเราก็ไปบริจาคข้าวสารจำนวน 100 ถุงที่วัดลาดปลาเค้ามาแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ กิจการเจริญรุ่งเรืองขายของดีสุขภาพดีทุกท่านนะครับ สาธุสาธุขอให้รวยๆนะครับ ผมธนาค้าร่มรวยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ